สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน แม่น้อยกำลังจะกินส้มตำนะคะ มากินส้มตำด้วยกันนะคะ ส้มตำอร่อยอร่อย กินกับต้มหน่อไม้ ส้มตำมะละกอ อร่อยมาก ส้มตำ ผักกระถินอ่อน ส้มตำแซ่บ กระถินแก่ อร่อย กินต้มไก่ แซ่บหลาย แซ่บเวอร์ แซ่บอีหลีส้มตำ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน เอฟซี เอฟซี คือมากินส้มตำ แซ่บเวอร์ แซ่บหลาย จังมีมะเขือเนาะ มีต้มไก่ด้วย แซ่บ หวาน หวานหน่อไม้ อันนี้กระถินอ่อน แซ่บหลาย อร่อย หน่อไม้ ต้มไก่ แซ่บ ดูสิเนี่ย ต้มจังมา แซ่บ อร่อย อร่อยจริง โอเคนะคะ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ดูคลิปจบแล้ว ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ